เดี๋ยวจะเพิ่มนะให้คุณครูแนะนำก่อนเอาเชิญฉากประกอบลงด้วยเนี่ย <laughs> ฉากประกอบจะขึ้นไป แหม ในเรื่องไม่มีสุนัขใช่ไหมลูกมีไหมในเรื่องมีไหม ไม่มีไม่มีเอาลง แล้วก็ในเรื่องมี ต่อไปเป็นการเล่านิทาน แต่ว่าจะเรื่องอะไรนักเรียนจะชื่ออะไรให้ฟังจากเขาเอง นะครับ เอา เดี๋ยวให้คุณครูขยับฉากให้พร้อมแล้วอย่าเล่าเร็วนักนะเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง พูดชัดๆแล้วพูดชัดๆพร้อมหรือยังเอ่ย เดี๋ยวต้องถามคุณครูก่อนนักเรียนต้องพร้อมแล้วแต่ครูพร้อมหรือยัง
อันนี้มันจะเป็นถุงมือหุ่นมืออะค่ะ เพราะนั้นเดี๋ยวต้องรอเด็กแหละ
อ๋อ
แล้วเด็กใส่
เดี๋ยว รอแป๊บนึงผู้ปกครองมีเยอะมีหลายอย่างแต่ไม่สามารถจะนำมาเสนอวันนี้ได้มันเป็นการเหมือนว่าผู้ปกครองจะต้องรอนานอย่างนี้นะครับก็เลยเอาเฉพาะ ที่ว่าโรงเรียนของเรา มีการพัฒนาในเรื่องต่างๆอีกมากมายนะครับวันนี้เลือกเป็นบางเรื่องมานำเสนอ
อันนี้เป็นถุงมือหุ่นมือนะคะที่
บุญมือ
คุณครู ทิพย์ธิราปิ่นทองนะคะที่เป็นอัตราจ้างเป็นครูพี่เลี้ยงคนใหม่นะคะประดิษฐ์ขึ้นมาเพราะนั้นของทุกชิ้นของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น แมลงสัตว์ต่างๆหรือว่าฉากต่างๆเนี่ยเป็นฝีมือการทำของอาจารย์ทิพย์ธิราปิ่นทองซึ่งทางโรงเรียนได้จ้างมาช่วยเสริมนะคะช่วยเสริมสอนเพราะฉะนั้นเป็นบุคลากรที่มีฝีมือนะคะแล้วก็มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเล่านิทานเทคนิคการสอนหนังสือนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นฝีมือของคุณครูทิพย์ธิราทั้งนั้นคุณครูนิทาเป็นเพียงผู้แนะนำนะคะว่าเราจะผลิตอย่างนี้นะอย่างนี้นะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าได้บุคลากรที่มีความสามารถและควรจะรักษาให้มีต่อไปนะคะ นะคะทุกอย่างเลยค่ะฝีมืออาจารย์ทิพย์ธิราทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ แล้วก็คาดว่าปีหน้าเราจะส่งระดับปฐมวัยนะคะซึ่งเราเนี่ยได้ส่งมาแค่2 ปีคือปีที่แล้วเราก็ไปได้เหรียญทองมานะคะโดยใช้เด็กหญิงคนนี้เขาเป็นคนที่มีความจำแม่นเพราะนั้นครูพูดแป๊บเนี่ยเขาจะจำได้หมดเลยปีที่แล้วเราไปรับเหรียญทองมานะคะแต่ว่าเราไม่ได้รับระดับ1หรือ2นะคะงั้นปีนี้เราไปมาเหมือนกันก็เอาเด็กคนนี้ไปเหมือนเดิมเพราะว่าเด็กอื่นยังจำไม่แม่นเพราะว่าใช้เวลาน้อยในการฝึกซ้อมนะคะพอเปิดเทอมมาเราก็อาทิตย์เดียวเราก็ไปแข่งเพราะนั้นเราก็ใช้คนเดิมแต่เปลี่ยนเรื่องใหม่เปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนอะไรใหม่นะคะแล้วเราไปรับเหรียญทองระดับ2มาซึ่งแพ้ระดับ1แค่เพียง1คะแนนเขาก็ถามว่า ไม่เป็นไรเนาะก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราก็ต้องให้สิทธิ์ของกรรมการนะคะของเรามีข้อติงก็คือของเราเนี่ยเราเร็วไปนิดนึงแต่ของเขาเนี่ยเราช้าเพราะนั้นของเขาก็ไประดับภาคเหนือก็คือปีนี้แข่งกันที่พิจิตรนะคะค่ะเชิญรับฟังค่ะ
หากล้ม ไม่เป็นไร
เชิญเลยค่ะ
เชิญรับชมและรับฟังได้นะบัดนี้
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพลอยไพริน จุนเนียง อยู่ชั้นอนุบาล2โรงเรียน Watbanhuaiyao วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องจิ้งหรีดใจดีขอเชิญรับฟังค่ะจิ้งหรีดใจดีมีดนตรี
ไปกดเอาแมงสาบก็ละมั้ง
จิ้งหรีดใจดี มีดนตรีในหัวใจ ชอบร้องเพลงเสียงใส กล่อมท้องทุ่งดังกังวานเพื่อนแมลงร่วมร้องรำเริงระบำสนุกสนาน วันเกิดแมลงกุดจี่จิ้งหรีดนี้แสนดีใจ ได้รับเชิญก่อนใคร ให้ร้องเพลงบนเวทีจิ้งหรีดหน้าละเริงยิ้มสดชื่นยิ้มแจ่มใส ระหว่างเดินทางไป ก็ไปพบกับแมลงดา แมลงดาขอร้องจิ้งหรีดน้อยว่า จิ้งหรีดน้อยช่วยข้าทีลูกข้าร้องเสียงดังลั่นป่าเลยจิ้งหรีดหยุดชะงักใจ ถ้าไปในงานวันเกิดของเพื่อนแต่ก็สงสารแมลงดาจึงตอบตกลงเราไปด้วยกัน ในงานวันเกิดของแมลงกุดจีเสียงดนตรีบรรเลงแต่จิ้งหรีดก็ยังไม่มาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟัง จิ้งหรีดผิดสัญญาจิ้งหรีดผิดสัญญาเพื่อนๆต่างโกรธเคืองที่จิ้งหรีดไม่มาในงาน แมลงทับเห็นการเช่นนั้นจึงรีบขออาสาเพื่อน ออกตามหาจิ้งหรีด เมื่อได้ยินเสียงเพลงของจิ้งหรีด โอ้ ละน้อยแมลงน้อยเอ่ยอย่างงแงนักเลยจึงหลับสบายอย่าฝันดี โดยใช้เหตุการณ์เช่นนั้นจึงรีบกลับไปในงานและเล่า เรื่อง จิ้งหรีดเป็นคนมีน้ำใจและดีต่อเพื่อนๆจิ้งหรีดเสร็จจากกล่อมลูกแมลงดา จิ้งหรีดบินกลับมาในงานทันทีเพื่อนต่างส่งเสียงดีใจเย่เย่เย่จิ้งหรีดมาแล้วจิ้งหรีดมาแล้วเพื่อนต่างส่งเสียงดีใจที่จิ้งหรีดมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังจิ้งหรีดจิ้งหรีดขึ้นบนเวทีร้องเพลงให้เพื่อนๆฟัง แฟนเจ็บดูแบบเจ็บๆอย่างคนเป็นนายไม่น่าที่คอยช่วยเธอมันเฮาอย่างเฮาอ้อมแขน ไม่ใช่ตัวจริงเป็นไม่ได้ แม้แต่ตัวแทน แค่คนที่เธอ หลบแฟนแอบมาหาเวลาใจเช้า แล้วกุจี ยืนยิ้มแฉ่งดีใจ แล้วไป
อะไรอ่ะ ไหนอ่ะ ไอตัวไหนอ่ะเป็นไงอ่ะ เอ้า แหมหาไม่เจอ
ยืนยิ้มแฉ่งดีใจที่จิ้งหรีดร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังแล้วกุจีจึงอยู่กับปุกน้ำค้างใสมามอบให้จิ้งหรีดจิ้งหรีดกล่าวคำขอบคุณยินดีต่อเพื่อนรักเพื่อนๆคะจิ้งหรีดเป็นคนมีน้ำใจและดีต่อเพื่อนๆเพื่อนๆควรนำมาไปเป็นแบบอย่างนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
จบแล้วยังอ่ะ จบแล้วเหรอ จบแล้ว